หนูกำลังสร้างรังให้อีตาเต่าเหรอ
ได้
อ๋อ แต่แม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าอีตาเต่าคืออะไรอ่ะ
หนู เป็นคนขโมยแต่ว่ามันใจดีแล้ว
อ๋อ อ๋อ เป็นขโมยแต่ใจดีแล้ว อ๋อ โอเค โอเค
นี่ทำรังให้
อ๋อ
วาง
แล้วหนูก็เลยสร้างรังให้เขาเพราะว่าเขาเป็นคนใจดีแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไข่พวกนี้ เดี๋ยวตรงนี้ ตาค่ะ โอเค เสร็จแล้ว
อือหือ
นี่พันอีตาเต่าเสร็จ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วเหรอ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วทีนี้เหลือแต่รูระบายอากาศแล้วก็หินเม็ดต่อ
อ๋อ มีรูระบายอากาศแล้วก็หินเม็ดด้วยเอาไปทำอะไรอะคะหินเม็ดเนี่ย
เป็นเม็ดๆน่ะ
เอาไปทำอะไรอะครับ
เอาไปกั้น
อ๋อ
ไม่ให้มันตก
อ๋อ กั้นไม่ให้ตก หิ้วอุปกรณ์ไปใกล้ๆเลยไหม
นี่ก็เจอหน้าต่างอีกนะ
อ๋อมีหน้าต่างอีกเหรอ โอเค โอเค
ตรงหน้าต่างโอเค
อืมหน้าต่างเรียบร้อยแล้ว
ห้องสวน
ทำอะไรต่อหิ้วไปเลยแล้วกันเนาะ งั้นเดี๋ยววันหลังเราจะเอาอุปกรณ์มามากกว่านี้แล้วมั้ง ใช่ไหม มันไม่พอใช่ไหม
ตอนนี้เป็นห้องครัว กั้นไว้ กรงเด็กมากั้นไว้ด้วย ขวดไหนนี้ช่วยได้ กั้นไว้ไม่ให้มันตก โอเคใกล้จะเสร็จแล้ว
โอเค ต้องมีอะไรอีกบ้างไหมนอกจากผนัง แล้วอะที่กั้นแล้วอะ
ช่องระบายอากาศ
ต้องมีช่องระบายอากาศอีกอันเหรอ
อีกอัน เพราะว่ามันมีเยอะช่องระบายอากาศ ช่องระบายอากาศ อะโหยอะโหย แม่ปุ๊กเวย อะโหย นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เป็นรังที่แข็งแรงมากเลยใช่ไหม ลมพัดแล้วมันจะปลิวไหมอะ
ไม่อยู่
อ๋อไม่ปลิวเหรอ <laughs> ลมพัดเย็นสบายใช่ไหม ต้องทำอะไรต่อไหมอะครับ
เราต้องการ เพิ่ม
ต้องการอะไรเพิ่มนะครับ
ต้องการ
อ๋อเอาหินมาเพิ่มโอเค
โอเค โรยเพิ่มให้ทั่ว
อันนี้เราโรยหินเพิ่มเพื่ออะไรอะครับ อ๋อค่อยๆโรยใช่ไหม
เคยเลย ตาเต่าได้ค่ะ
อะไรนะ อีตาเต่าจะอะไรนะ
รังอีตาเต่าก็จะได้ไม่ผ่า
อ๋อจะได้ไม่พังรังจะได้ไม่พัง เดี๋ยวนาวาสร้างเสร็จเนี่ยแม่ยังไม่รู้จักอินตาเต่าสักทีนึงเนี่ยอีตาเต่าคืออะไรอะ
ตาเต่าก็คือขโมยนั่นแหละแต่ตอนนี้มันใจดีแล้ว
อืมเป็นขโมยที่ใจดีโอเคโอเควันหลังถ้านาวาเห็นนาวาต้องบอกแม่นะแม่จะได้จำได้
ออกไปจากถุงและของ ออกไปจากถุงหมดแล
อ้
ว
ื
เขา
ม
เอาของ ออกไปจากถุงหมดแล้ว
อือหือ
ทีนี้หนูต้องรู้แล้วว่ารังอีตาเต่าอยู่ทางนี้
อืม แล้วรังอีตาเต่าเนี่ย เราสามารถที่จะทำลายได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้ใช่ไหม
้
แล้วเรากลับบ้านเราต้องเอากลับไปด้วยไหม
มันเอากลับไปไม่ได้มัน มีดิน
อ๋อ เราก็ว่าต้องวางไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เราก็ต้องระวังไว้อย่างนี้แต่ว่าเราต้องเอาอุปกรณ์ของเราเก็บไป
โอ้ อ๋อ โอเครังต้องเก็บไว้แต่อุปกรณ์ที่เรามาเสียบเสียบเราเก็บกลับบ้านใช่ไหม อืม โอเค โอเค
เพราะว่าเป็นของเรา
อ๋อ เพราะเป็นของเรา
เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก
<laughs>
ไม่
เราก็ไม่ได้ไปเล่นแม่เหล็กที่บ้านใช่ไหม อืม แล้วนาวาบอกเพื่อนๆซิว่ารังอีตาเต่าเนี่ยเขาอยู่ได้กี่คนน่ะ
อาจจะ10 คน
ได้10คนเลยเหรอ
แต่ว่าหนูเจอ
เจออะไรลูก เจออะไร เจออะไร
สมบัติ
เจอสมบัติไหนอยู่ตรงไหน
นี่มาตรงนี้สมบัติสีขาวตรงนี้สีขาวตรงนี้
อ่ะ สมบัติสีขาว โอเค โอเคอ่ะแม่ซูมเห็นแล้วเห็นแล้ว คืออะไรน่ะ ดูซิสีขาวอันนั้นน่ะ สมบัติอะไรเหรอ เป็นสมบัติอะไรน่ะ คืออะไรอ่ะ คือช้อนใช่ไหม ช้อนที่เขาใช้แล้วใช่ไหม แล้วมันสภาพมันนานมากแล้วลูกไม่รู้มันเป็นอะไรแล้วเนี่ย นานเกินไปแล้วใช่ไหมโอ้โหตรงนี้เป็นที่ดินที่เขามาถมดินเพื่อสร้างอะไรสักอย่างใช่ไหม
สร้างอะไรสักอย่าง
โอ้ดูพ่อเล่นว่าวเห็นไหมว่าว บินชิวเอ้ย ชิวเลยอ้าวหัวปัก เร็วว่าวหัวปักเลย
หนูไง
อ้าวเหมือนหนูเลย
หัวปักเหมือนของเหมือนหนู
อ๋อหนูก็หัวปักเหมือนกันเหรอ
หนึ่ง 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 หนึ่งอัน ไปไว้ลองดู โอ เค ก็ตรงนี้หนูยังไม่ได้ทำหน้าต่างเลย
หรอต้องเปลี่ยนมาทำตรงนี้ด้วยไหมล่ะ
แต่ตรงนี้ แค่ พอ ก็พอ แค่ของตรงนี้ก็พอ อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย